สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูความรักของชาวราศีมีนในเดือนมกราคม อี พี หลังกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Tower เข้ามานะครับ The Tower ที่หมายความว่าเหมือนกับปัญหาต่างๆนานาที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณมีนเนี่ยท่านจะรู้สึกเหมือนกับเจอปัญหาที่ถูกทำร้าย การที่เหมือนกับเคยสร้างครอบครัวด้วยกันเคยเหมือนกับพยายามกับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่อะปัญหาหนักมากในชีวิต เช่น คนที่เคยอยู่บ้านเคยอยู่ครอบครัวรักกันดีอยู่ๆก็ทำร้ายกันอยู่ๆก็เกิดเปลวไฟขึ้นมาอยู่ก็เกิดความร้อนรนเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมา ซึ่ง The Tower หมายความว่าใครหลายคนคงเจ็บหนักทุกข์ใจหนักเสียใจหนักกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในตอนนี้หรือว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำแต่เห็นไหมครับว่าเป็นภัยที่เหมือนกับมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากคนคนเดียวมันเกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งหนึ่งที่เข้ามาแทรกกลางเข้ามาทำร้ายคุณเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันเดือดร้อนมันเป็นลุกเป็นไฟมันเหมือนกับไม่มีความสุขแต่ The Tower ในนี่หมายที่เนี้ยมันบอกชาวราศีมีนหลายท่านเลยนะว่าสิ่งที่มันทำร้ายคุณไปเนี่ยมันก็ทำร้ายคนหลายๆคนในโลกใบนี้เช่นกัน และบอกชาวราศีมีนท่านว่าไพ่ใบต่อมา มันคือ Wheel of Fortune ครับ ในตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่มกราคมนะครับมันเหมือนกับไพ่ของ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่าไพ่ของดวงชะตาที่เหมือนกับ คุณเห็นไหมครับตัวตนของคุณเองเนี่ยเป็นเหมือนกับใส่ชุดสีขาวแล้วอะไอสิ่งที่มันทำร้ายคุณไปมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีชั่วร้าย หรือทำอะไรที่มันหูหนวกตาบอดทำอะไรที่มันเหมือนกับเป็นเวรเป็นกรรมทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณการทำเวรกรรมไว้กับคุณการทำสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมชั่วร้ายกับคุณ แต่ไพ่ Wheel of the Year หรือ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตาหรือไพ่ของการหลุดพ้นจากวันเวลาเหล่านั้นและผ่านเหล่านั้นมาได้แล้ว ฉัน Wheel of Fortune ทำนายเลยว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด คุณจะผ่านมันไปด้วยดีครับไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรที่ผ่านผ่านมาไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหนักมากเคยรักใครเคยอยู่ใครครอบครัวรักเขาดีกับเขานะแล้วเขาทำร้ายคุณเนี่ยไพ่เป็นคือคุณเนี่ยจะเหมือนกับคนคนนึงที่หลุดพ้นจากเวรกรรมผ่านไปด้วยดีทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปแล้ว Wheel of Fortune หมายความว่าการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันแย่ๆหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับเพราะมันเหมือนกับเข้ามาทำร้ายคุณก็จริงนะมันเป็นสิ่งที่เขาทำร้ายคนอื่นไปทั่วสิ่งที่มันไม่ดีกับคุณไปทั่วนะครับมันเหมือนกับเราเองพอนั่งอยู่เฉยๆพอนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปมันทำร้ายเราไม่ได้หรอกจริงๆแล้วอะมันทำร้ายเราได้แค่ช่วงหนึ่งมันทำร้ายแค่เราได้รู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีกับเราได้ก็แค่ช่วงช่วงหนึ่งอะแต่ไม่สามารถอยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรืออยู่กับเราไปทั้งชีวิตได้หรอก ฉันไพ่สองใบนี้หมายความว่าทั้งมวลเนี่ยชาวราศีมีนท่านจะเหมือนกับคนที่ตอนนี้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นหรือตอนนี้ใครมีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับเรื่องของความรักหรือเรื่องสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาจากนี้ไปเริ่มเห็นไหมส่งแสงดีๆขึ้นมาแล้วจากนี้ไปคือการหลุดพ้นจากเวรเวรกรรมวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปมันผ่านไปแล้วนะคุณผ่านไปด้วยดีแล้วนะคุณผ่านคุณจะผ่านไปด้วยดีนะ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาแต่สิ่งที่กลับมาเนี่ยไพ่ของ Wheel of Fortune หมายความว่าอย่าวนเวียนกลับไปอย่าไปกลับไปสร้างเวรสร้างกรรมอย่าย้อนกลับไปทำร้ายตัวเองย้อนกลับไปหาสิ่งที่มันชั่วร้ายอีกเพราะเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดคนสิ้นเยื่อขาดใย คนที่เราพยายามรักเขาแต่เขากลับพ่นไฟเขากลับทำร้ายเราเขากลับไม่คิดว่าเราเป็นบ้านหรือครอบครัวเขาเนี่ยไพ่ใบนี้คืออยู่ที่ไหนแล้วเหมือนกับนั่งอยู่ตรงที่ที่ของเราเองก็ได้อยู่ตรงที่ของเราก็ได้อยู่ตรงที่ที่มันเหมาะสมกับเราก็ได้อย่ากลับไปอยู่อะไรที่มันไม่ดีอยู่อยู่กับอะไรที่มันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียใจต้องลำบากหรือว่าเราอยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะครับไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับการนั่งอยู่เฉยๆการปล่อยให้เวลาผ่านพัดไปการปล่อยให้สิ่งไม่ดีชั่วร้ายที่เข้ามาปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ปล่อยมันผ่านไปนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปมันไม่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตหรอกเพราะสิ่งดีๆต่างๆนานาที่คุณมีไว้ตัวตนของคุณเนี่ยยังไงมันก็นำพาคุณเนี่ยให้ไปพบเจอสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใสสะอาดสิ่งที่เป็นที่ของคุณจริงๆฉันไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนท่านครับคือการหลุดพ้นการผ่านไปด้วยดี หลุดพ้นจากสิ่งที่มันแย่ๆหลุดพ้นจากปัญหาชีวิตใครที่พบเจออยู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะผมขอทำนายให้แบบนี้ แล้วไพ่ใบนี้คือการเหมือนกับเดี๋ยวมันจะผ่านไปด้วยดีขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับผมจะมาพิมพ์อย่างนี้บ่อยๆไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีมีนท่านในช่วงมกราคมเลยถึงบอกว่าอย่าวนเวียนกลับไปหากงกรรมกงเกวียนอย่ากลับไปหาเวรหากรรมนะครับกับปัญหาต่างๆคิดซะว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งมันไปแล้วเหมือนกับปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เพราะไพ่ Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้ทำนายชาวราศีมีนท่านว่าเหมือนกับคุณเองเริ่มเจอถ้วยใบใหม่เริ่มเจอถ้วยที่มีคุณค่าคุณอาจจะเจอสิ่งที่มันมืดบอดเสียใจน้ำตาคุณเห็นไหมครับเป็นแม่น้ำเลยร้องไห้แต่ตอนนี้น้ำมันค่อยๆแห้งลงแล้วมันจะเริ่มแห้งลงแล้วสิ่งดีๆมันก็จะงอกเงยกลับมา ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนท่านถ้าเกิดคุณยังล้มอยู่หรือเสียใจหรือร้องไห้อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดีที่ผมพูดไปนะแต่ไม่ใช่แค่นั้นหนึ่งถ้วยคือการที่เหมือนกับสิ่งดีๆที่คุณมีเอาไว้ความสุขความรักนะครับทุกคนมีโอกาสใหม่เสมอ ชาวราศีมีนผมทำนายแบบนี้เลยว่าคุณมีโอกาสจะเริ่มต้นชีวิตความสุขโอกาสดีๆในชีวิตของคุณการเริ่มต้นความรักใหม่เกิดขึ้นแก่คุณแล้วนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นแบบนั้นและเป็นความที่ไม่ต้องกลับไปมืดบอดมันคือถ้วยที่ว่างเปล่ามันคือถ้วยที่การเริ่มต้นใหม่จริงๆมันคือถ้วยที่ความรักความสุขความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนจริงๆและไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Eight of Wands ครับอาจจะพบเจอความรักที่คนเข้ามาศึกษาเรียนรู้เข้ามาแก้ไขสิ่งที่มันเกิดปัญหาประสบการณ์ที่ดีขึ้น ก็เรียนมาว่าชาวราศีมีนท่านครับประจวบเหมาะกับไพ่ Wheel of Fortune เลยการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาจากสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันร้ายเลวๆร้ายๆเปลี่ยนแปลงไปทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นไปเจอสิ่งใหม่การเริ่มต้นใหม่การโอกาสใหม่ๆในชีวิตการก้าวกระโดดการก้าวหน้า นะครับการปรับเปลี่ยนชีวิตที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าเติบโตขึ้นดีกว่าเดิมนะครับถึงบอกว่าอย่ากลับไปหาเวรกรรมถ้าเราหลุดพ้นมาแล้ว นะครับและแปดไม้เท้าที่เนี้ยขอทำนายนะว่ามีคนเข้ามาศึกษาดูใจเข้ามาเรียนรู้คุณเข้ามาเหมือนกับทำให้คุณชีวิตของคุณเนี่ยได้รับการที่เหมือนกับอะไรที่มันผิดพลาดในอดีตอะได้เรียนรู้ตัวเองและเติบโตขึ้นความรักเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นความรักที่กลับมาเปลี่ยนแปลงความรักให้มันเหมือนกับเออเจ็บมาเสียใจมาแต่ตอนนี้เรานำมันเปลี่ยนแปลงในชีวิตในการแก้ไขบทเรียนในชีวิตให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม ฉัน Eight of Wands ทำนายแบบนี้ว่าพบเจอความรักจากการที่ทางไกล การติดต่อสื่อสารดีกว่าเดิม อบอุ่นผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแล การเรียนรู้ชีวิต บทเรียนชีวิตที่ตอนนี้ครึ่งชีวิตของคุณเนี่ยที่มันตายไปเล่มครึ่งเล่มที่มันหายไปอ่ะต่อให้เจ็บต่อให้เสียใจต่อให้มันพังไปทั้งชีวิตหัวใจแตกสลายไปอ่ะเสียดายไปจนตายอ่ะมันก็อยู่ในวงกรรมวงเกวียน มันก็อยู่ในกรรมเวรอันเนี้ยไม่หลุดพ้นหรอก แต่ถ้าเกิดเหลืออีกครึ่งชีวิตที่ยังคุณมองหาอยู่ที่คุณยังให้โอกาส ที่คุณยังคงเปิดหนังสือให้ใครอีกสักคนนึงที่เขารักคุณอยากจะเรียนรู้คุณอีกครึ่งชีวิตเนี่ยนะครับความรักตัวเองกลับมาชีวิตยังมีคุณค่าเสมอนั่นเอง เช่นไพ่แปดไม้เท้าทำนายแบบนี้ว่าเหลืออีกครึ่งชีวิตที่คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้ที่ยังไปเริ่มต้นความรักที่ยังไปทำสิ่งดีที่ยังตัวเองต้องการความรักตัวเองกลับคืนมาและสิ่งต่างๆนานามันจะทำให้คุณเนี่ยไปพบเจอความรักสิ่งดีๆการเริ่มต้นใหม่และคนที่เข้ามาทำเพื่อคุณจริงๆคนที่รักคุณแบบที่คุณเป็นแค่อยู่ในที่ของคุณแค่กลับมารักตัวเองแค่เห็นคุณค่าหรือถ้าทำสิ่งนี้ให้กับตัวเองแค่นั้นแหละครับครึ่งชีวิตที่เราทำหายไปมันคือการหลุดพ้นจากเวรกรรมคิดซะว่าแบบนั้นมันคือจบแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งชีวิตที่เราเริ่มต้นใหม่ได้ ไพ่ใบต่อมาหลายๆคนเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Pentacles ครับหลายๆคนอาจจะมีการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วเริ่มรักตัวเองแล้วก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดพอเราเริ่มรักตัวเองเมื่อไหร่อ่ะคนที่เคยทิ้งเราไปอ่ะนะครับมันเหมือนกับไพ่ของการที่ผมทำนายในสองแง่สองง่ามเลยนะใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปแล้วเหมือนกับยังไม่ได้หมดเวรหมดกรรมเนี่ยคนนั้นเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าคุณอาจจะหลุดพ้นคุณอาจจะผ่านไปแล้วคุณอาจจะไม่กลับไปแล้วแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่สองเหรียญหมายความว่ากลับมาแก้ไขกลับมาเจรจากันกลับมาแก้ไขบทเรียนที่เคยทำร้ายกันให้ดีกว่าเดิมระหว่างคุณสองคนครับ ก็เห็นไหมว่าคุณมีหลายท่านถ้าเกิดคุณเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปแล้วยังคงรักกันอยู่คิดถึงกันอยู่นะครับมีใจให้แก่กันอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้คือการกลับมาปรับปรุงการกลับมาปรับแก้การกลับมาแก้เวรแก้กรรมการกลับมาแก้ไขสิ่งที่มันเลวร้าย แก้เวรกรรมแก้สิ่งที่มันพังทลายไปให้มันดีกว่าเดิมให้มันเข้มแข็งกว่าเดิมและอย่าทำแบบเดิมอีกนั่นเอง ฉัน Two of Pentacles ทำนายแบบนี้แล้วกันว่าใครที่เลิกลาคนรักไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มอยู่ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มจะหลุดพ้นจากเวรกรรมมีความสุขนะครับเริ่มเจอครึ่งหนึ่งของชีวิตของเราเนี่ยคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยกลับมานั่งกินข้าวกลับมานั่งปกป้องกลับมานั่งแบบอยากให้คุณเนี่ยไม่เดินไปไกลอ่ะนะครับกลับมาเดินตามคุณกลับมาตามหาคุณกลับมาเหมือนกับเริ่มโปรเทคนะครับเริ่มเปิดใจเริ่มสนใจคุณเริ่มเหมือนกับอยากมีส่วนร่วมกับคุณอยากมีเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณนะฉันถึงทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดใครสักคนนึงเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยอาจจะลองปรับลองแก้ลองส่งคลิปนี้ไปหาเขาดูแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปนะครับประมาณหกเดือนขึ้นไปหรือครึ่งชีวิตขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณครึ่งชีวิตหมายความว่าจะคบเขามาสิบปียี่สิบปีแล้วเหมือนกับเฮ้ยเลิกกันจบกันนะครับด้วยเหตุอะไรก็ตามนะแต่มันเหมือนกับครึ่งชีวิตที่เราใช้ด้วยกันเนี่ยมันหายไปแล้วอะฉันไพ่ไปนี้หมายความว่าการปกป้องตัวเองก่อนการรักตัวเองก่อนถ้าเกิดคนนั้นของคุณกลับมาทันเวลากลับมารักกันในตอนที่ยังรักในตอนที่คุณยังเหมือนกับให้อภัยกันได้อยู่เนี่ย อัศวินถือดาบ ก็ควรจะให้ลองดู ก็ควรจะลองเหมือนกับแก้ไขลองผ่านไปด้วยดีดู เพราะอัศวินถือดาบที่นี่หมายความว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย เขาเองใจจริงๆแล้วเคยรักคุณมาก่อน เคยดีกับคุณ เคยมีความสุขด้วยกัน คุณสองคนเคยแคร์กัน เคยช่วยเหลือ เคยรักกัน เคยผ่านอะไรมาตั้งเยอะ ผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาตั้งเยอะ ฉันในออฟซอสใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนท่านครับ คนที่ทำร้ายคุณไปนะครับ สุดท้ายอ่ะ เขาไปไหนกับคุณไม่พ้นหรอก เขาก็ต้องกลับมาแก้ไข กลับมาแก้เวรแก้กรรม กลับมาคืนดีกับคุณ กลับมาตามหา กลับมาต่อสู้เพื่อคุณนั่นแหละ นะครับ ขอเพียงแค่คุณอยู่เฉยๆ ขอเพียงแค่คุณเนี่ย ปล่อยให้ทุกอย่างที่มันผ่านพัดไป ปล่อยให้เวรกรรมเนี่ย มันพัดผ่านไป ปล่อยไปตามเวรตามกรรมอะนะครับ ถ้ามันใช่ ยังไงก็กลับมา และกลับมาแล้วดีกว่าเดิมด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เนี่ย ผมทำนายชาวราศีมีนท่านเลยว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือทิ้งคุณไปเนี่ย เขาเองก็ต้องถือดาบ เขาเองก็ต้องเจ็บ เขาเองก็ทำร้ายตัวเขาตัวเอง ทำร้ายกันและกันเองนะครับ ทำร้ายทุกอย่าง ทำลายความรักที่ไม่สามารถกลับมาแก้ไข ไม่สามารถกลับมาได้แล้ว เพราะชาวราศีมีนเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะไปเจอความสุข การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่ดี เจอความรักที่เหมือนกับคนที่เขารักเราจริงๆ แก้ไขจริงๆ คนที่ไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ หนังสือเล่มใหม่ ดีกว่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมๆ ฉากเดิมๆ ตอนจบก็ย้ำว่าต้องเจ็บอีกเหมือนเดิมนะครับ เจ็บแต่จบดีกว่านะครับ ประมาณนั้น ฉันชาวราศีมีนผมขอทำนายโดยรวมว่าคุณเองอาจจะหลุดพ้นมากกว่าที่จะกลับไปจมทุกข์ กลับไปเวรกระสู่เวรสู่กรรม เพราะมันหมดเวลาแล้ว มันหมดเวลาแก้ตัว หมดเวลาแล้วที่จะต้องทำร้าย มันหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว อย่าจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลย ถ้าแผ่เมตตาได้นี่สวดแผ่เมตตาให้แล้วนะ ชาวราศีมีนอาจจะเป็นแบบนั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อมามาดูไพ่ของคนรัก หรือว่าความรักของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรแล้วก็แนะนำยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ The Star เข้ามาครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะ The Star คือชื่อเสียง การเมตตา ช่วงนี้ชาวราศีมีนหลายท่านมีคนเมตตา มีคนรักอยากได้อะไรก็ได้ นะครับ แต่เพียงแค่คุณเนี่ยอยู่เฉยๆรักตัวเอง เดี๋ยวก็มีคนเข้ามารัก เดี๋ยวก็มีคนมาดูแลช่วยเหลือ เมตตา อย่างที่บอก มันอาจจะไม่ได้เข้ามารวดเร็วทันทีทันใดวันนี้พรุ่งนี้ แต่ไม่เกินวัน ไม่เกินปี ไม่เกินเดือนนะครับ ใครก็ตามที่เหมือนกับ The Star เข้ามา การให้โอกาสตัวเอง การรักตัวเองกลับมา การดูแลตัวเองตอนนี้ ไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยหรือหล่อหรือไม่หล่อเนี่ย งามคนจะงามก็งามที่ใจด้วย The Star ก็เลยเหมือนกับคุณเองอาจจะดูดีที่หุ่น ดูดีที่หน้าตา ดูดีที่ความสวยความ firm ดูดีที่เรามีกินมีใช้นะครับ เคยทำแล้ว The Star ไปเนี้ย บอกชาวราศีมีนหลายท่านว่าช่วงนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ ได้ชื่อเสียง ได้เงินทอง ได้การดูแล ได้การความรักใหม่ๆในเรื่องของความรัก คนเข้ามาถึงการเมตตา ช่วงนี้มีเสน่ห์ประมาณนั้นนะครับ ใครพูดอะไร ใครอยากได้อะไร หวังอะไร มักจะสมหวัง มักจะได้ตามหวัง ขอเพียงแค่รอเวลา ประมาณนี้ไพ่ค่อนข้างจะบอกแบบนั้นเลย นะครับ แต่ไพ่ใบต่อมารอแบบไหน สี่ถ้วย อะไรที่มันไม่ใช่ที่ของคุณนะอย่าไปอยู่ตรงนั้น นะครับวางถ้วยลงซะวางทุกอย่างลงซะวางน้ำตาลงซะวางความเสียใจลงซะวางความรักไว้ตรงนั้นซะถ้าเกิดเรารักใครสักคนหนึ่งเต็มที่แล้วให้ใครสักคนหนึ่งไปหมดแล้วอะนะครับถ้าเกิดมันใช่ยังไงก็กลับมาแต่ถอยมาอยู่ที่ของเราก่อนเพราะเราให้ไปเนี่ยตัวคุณเองอะไม่เหลืออะไรแล้วนะเหลือแต่หน้าตาดีเหลือแต่หล่อสวยเหลือแต่แบบความตัวเป็นตัวเองเหลือแต่ความรู้สึกดีๆเหลือแต่มีกินมีใช้ของตัวเราเองแล้วฉัน Four of Cups ทำนายว่ากลับออกมาอยู่ในที่ของเราหยุดพักกายพักใจนะครับอยู่ในที่ของเราด้วยความสุขความสบายใจอย่าไปจองเวรจองกรรมอย่าไปทำร้ายอย่าย้อนกลับไปหาเวรกรรมอันเดิมนะครับถ้าเกิดอยู่ที่ของเราอยู่ตรงไหนที่เป็นที่ของเราอะแหละนะครับมีความสุขก็ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวสิ่งต่างๆนานาที่มันใช่หรือว่าคนรักที่เป็นเพกาซัสม้าคู่รักนะครับเขาเป็นคู่จริงๆถ้าเกิดรักกันจริงๆรักกันดีจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะกลับมาที่ของเราเขาจะกลับมาตามหาเราเขาจะกลับมาทวงเราคืนเองแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่นะก็คิดซะว่าโยนใจทิ้งใจนะครับทิ้งน้ำตาทุกอย่างเนี่ยไว้ในหัวใจของเขาแล้วก็พอแล้วนะครับไม่มีอะไรที่ต้องกลับไปแก้ไขไม่ต้องกลับไปติดค้างหรือกลับไปจองเวรจองกรรมต่อกันและกันเลยอีกนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หกไม้เท้านะครับชาวราศีมีนหลายท่านมีการที่เหมือนเนี่ยความรักคุณเดินหน้าแล้วว่าเดินหน้าจากความเหน็ดเหนื่อยเดินหน้าจากการที่เหนื่อยมาเหนื่อยทงขาต่อสู้มาตอนนี้คุณประสบชัยชนะและไม่มีใครทำร้ายคุณแล้วนะฉันหกไม้เท้าหมายความว่าใครหลายคนเนี่ยอยากจะอยากไปง้อคนรักฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยส่งคลิปนี้ไปหาเขาได้แต่ถ้าเกิดง้อแล้วทำแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยก็คิดว่าเราเต็มที่แล้วเราสู้เต็มที่แล้วนะไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมีนหลายท่านและหกไม้เท้าหมายความว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ยเริ่มต่อสู้เพื่อตัวเราเองนะครับเดินหน้าเจอสิ่งดีๆนะครับโอกาสดีในชีวิตมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลเข้ามามีความสุขเข้ามามีความรักมีสิ่งดีให้กับคุณนะครับจากนี้ไปจะเจอแต่สิ่งดีๆแล้วไม่อยากจะให้ตัวเองเนี่ยกลับไปเหน็ดเหนื่อยกลับไปลำบากอีกถ้าเกิดเคยต่อสู้แล้วแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนรักหรือไม่เคยต่อสู้หรือไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือแชร์คลิปนี้ไปหาเขาก็ได้นะครับและไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับคือ Ten of Pentacles ครับข่าวดีของชาวราศีมีนท่านจะมีการสร้างบ้านสร้างเรือนซื้อรถใหม่นะครับหรือการที่มีเงินมีทองมีผู้ใหญ่เข้ามาให้เงินก้อนนะครับความมั่นคงในชีวิตในปีนี้มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตการเจอความรักที่อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวแต่งงานงานมงคลสมรสนะครับซึ่งเป็นการขยายครอบครัวหรือว่ามีบ้านมีรถมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาสองเท่าเลยนะชั้นสิบเหรียญหมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านค่อนข้างจะปังดวงชะตาของคุณอาจจะราชาโชคมีเสน่ห์นะครับถึงไหนถึงกลางปีถึงสี่เดือนถึงห้าเดือนถึงตลอดทั้งปีนี้เลยขอเพียงแค่ต้นเดือนนี้ต้นปีเนี้ยพยายามเต็มที่พยายามต่อสู้กับชีวิตนะครับครึ่งหนึ่งของชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยบทชีวิตที่เราผ่านๆมามีความสุขความทุกข์มีปัญหาชีวิตมาก็ตามนะครับมันมาก็จริงมันก็ออกไปได้แต่ความสุขมันก็เข้ามานะครับความสุขความทุกข์มันไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมาเมื่อไหร่ประมาณนั้นข้อไปต่อมานะครับ เป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนท่านเดือนมกราคมว่า It away tea time ครับ แค่ปล่อยให้เวลามันเป็นพัดผ่านไปแค่ทำให้เวลามีความสุขกับทุกเวลาในชีวิตก็พอแล้วนะครับ It away tea time หมายความว่าให้เวลาทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเวลาที่ดี เป็นเวลาที่มีความสุข เป็นเวลาที่ของเราอะนะครับ เป็นเวลาที่อยู่แล้วเหมือนกับเอออยู่ได้พัดผ่านพัดไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยความรู้สึกสบายใจรู้สึกว่ามันไม่ส่งผลอะไรต่อตัวคุณน่ะ ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคิดซะว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิต เป็นบทเรียนเป็นอะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วเราจะยิ่งใหญ่เติบโตขึ้นประมาณนั้น ก็ขอบคุณคุณมีนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ